การชำระค่างวดบ้านกับธนาคารธอส.นะครับผ่านแอปพลิเคชัน GHBALLGEN เป็นแอปพลิเคชันใหม่เนาะซึ่งบางคนอาจจะยังใช้ไม่เป็นเนาะก็จะมาแนะนำนะครับและอีกหนึ่งอย่างก็คือจะมาแนะนำวิธีการชำระเบี้ยประกันอัคคีภัยนะครับซึ่งเดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนที่ต้องชำระเบี้ยประกันอัคคีภัยแต่เราไม่ต้องชำระทุกปีนะครับเพราะว่า3ปีเขาค่อยให้เราชำระครั้งหนึ่งเนาะ ซึ่งเราสามารถใช้วงเงินจากธนาคารอะไรก็ได้ที่เรามีอยู่ในเครื่องของเรานะครับไม่จำเป็นต้องมีเงินอยู่ในธนาคารธอส.ก็ได้แต่ในการชำระนะครับเราต้องทำผ่านแอปพลิเคชัน GHBALLGEN นะครับเป็นแอปพลิเคชันใหม่ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน GHBALLGEN นะครับซึ่งอันเก่าก็คือตัวนี้ GHB All ไม่สามารถใช้งานได้เนาะต้องเข้าไปที่ GHBALLGEN นะครับอันนี้คือตัวใหม่กดเข้าไปเลย การนำเสนอของเราก็จะยากลำบากนะครับเพราะว่าเขาไม่ให้อัดหน้าจอท่านผู้ชมก็ดูอย่างนี้ไปก่อนนะครับอันนี้คือวิธีการแก้ไขเบื้องต้นของผมเอง <laughs> เขาบอกว่าไม่ให้เราใช้ Wi-Fi นะครับเราก็ปิด Wi-Fi ของเราซิ ปิด Wi-Fi ใช้เน็ตมือถือนะครับ แอปธนาคารค่อนข้างที่จะมีระบบความป้องกันนะครับป้องกันเพื่อเพิ่มความปลอดภัยเนาะจากนั้นท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ กดเข้าไปที่บริการนะครับปึ้งอย่างนี้จากนั้นก็จะมีหัวข้อนะครับ ในช่วงแรกเราจะทำการจ่ายค่างวดบ้านเราก่อนนะครับท่านผู้ชมเราก็กดเข้าไปที่ชำระเงินกู้นะครับตรงนี้อันนี้คืองวดบ้านเราก็ใส่รหัสของเราเข้าไป ตรงนี้ก็จะมีเลขบัญชีนะครับเป็นบัญชีเงินกู้ของเราใครมีกี่บัญชีท่านผู้ชมก็ดูเอาอย่างของผมมีถึง3บัญชีเลยนะครับผมกู้เยอะนะครับ ทั้งการกู้บัญชีหลักบัญชีกู้เพิ่มเติมอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมต้องการชำระบัญชีไหนท่านผู้ชมก็กดติ๊กเข้าไปนะครับไม่ต้องการชำระไหนก็กดติ๊กออกนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะ ผมจะชำระเงินกู้ตัวนี้นะครับท่านผู้ชม600 บาทนะครับเราก็ทำการสร้าง QR code นี่เพียงแค่นี้นะครับนี่บันทึก QR code เรียบร้อยเพียงเรากดสร้าง QR code แล้วก็บันทึกเรียบร้อยแล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็ไปที่แอปพลิเคชันที่ท่านผู้ชมมีในเครื่องโทรศัพท์และก็มีเงินด้วยเนาะก็กดออกนะครับ ผมมีเงินอยู่ที่ TTB นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่สแกนตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ QR code ปึ้งที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ นี่นะครับยอดเงินก็โผล่ขึ้นมาเลยเลขบัญชีก็โผล่ขึ้นมาเลยตรวจสอบความถูกต้องนะครับ แล้วเราก็กดถัดไป นี่เรียบร้อยนะครับยังไม่เรียบร้อยให้เรายืนยันนะครับตรงนี้เป็นการให้เราเช็คเราเช็คเรียบร้อยกดยืนยัน ใส่รหัสของเราเข้าไป อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว จบไป1อย่างแล้วนะครับท่านผู้ชมต่อไปไปชำระเบี้ยประกันนะครับเบี้ยประกันอัคคีภัยนะครับ วิธีการชำระก็กดเข้าไปที่ชำระค่าบริการนะครับ สรุปเบ็ดเสร็จก็คือตรงนี้นะครับชำระค่าประกันอัคคีภัย ตัวนี้คือคงค้างนะครับ บางคนอาจจะเห็นว่าค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมการชำระเนาะที่จริงมันคือ ประกันอัคคีภัยนะครับท่านผู้ชมจากนั้นท่านผู้ชมก็กดเข้าไปที่สร้าง QR code มันจะบันทึกเองนะครับแล้วเราก็กลับ แล้วเราก็ไปที่ TTB นะครับ กดสแกน กดรูปภาพ แล้วกดไปที่ QR 707 บาทจุด19 สตางค์ที่เหลือจาก ที่เราชำระ กับ เงินส่วนต่างบัญชีหลัก กดถัดไป แล้วก็ยืนยันการจ่ายบิล เรียบร้อยไปดูหน่อยสิความเปลี่ยนแปลงของเขาเขาจะอัปเดตให้เราเลยหรือเปล่าขณะนี้เวลาเท่าไหร่อ่ะ2 3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ชำระได้นะครับท่านผู้ชมไม่มีเวลากำหนดนะ กดกลับ ดูที่ชำระค่าบริการ ชำระค่าประกันอัคคีภัย ไม่มีนะครับไม่พบข้อมูลแล้วนะครับท่านผู้ชมชำระเสร็จอัปเดตให้เลยเนาะก็ดีนะครับท่านผู้ชม โอเค